ไอ้พวกคิดว่ากูโง่ที่ผ่านมา กูไม่ได้โง่เว้ย กูก็แค่แกล้งโง่ เพื่อเอาข้อมูลของพวกมึง อยู่ในบัญชีกูแล้วทั้งหมด ข้อมูลของพวกมึงอยู่ในบัญชีของกูทุกอย่างเลย พวกมึงคิดว่ากูโง่ ที่ผ่านมา กูเก็บเอาข้อมูลของพวกมึง เพื่อกำจัดมึงทีหลัง พวกมึงชอบดูถูกคนว่าเป็นคนโง่ ที่จริงแล้วพวกมึงไม่รู้ตัวเลย ว่ากูเก็บเอาข้อมูลของพวกมึงทุกขั้นทุกตอน แต่พวกมึงยังคิดว่ากูโง่ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลสำคัญ ที่พวกมึงไม่รู้ตัวเลย ว่ากูเก็บข้อมูลมาตลอด อยู่ในบัญชีของกูแล้ว ทีหลังแกอย่าดูถูกใครอีกง่ายๆ เพราะข้อมูลที่พวกแกทั้งหมดอยู่ที่บัญชีของกูแล้ว <laughs>